คู่จิ้นฟินเวอร์เข้มให้สิ่งนี้เป็นของขวัญ Pre Birthday มุกดา ถือเป็นคู่จิ้นเบอร์หนึ่งยุคปัจจุบันของวิกหมอชิตก็ว่าได้สำหรับเข้ม หัสวีร์กับมุกดา นรินทร์รักษ์ล่าสุดผู้จัดนิ้งปณิตาได้เสิร์ฟคลิปโมเมนต์สุดน่ารักของทั้งคู่ เมื่อเข้มทำเซอร์ไพรส์มุกดาด้วยการให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า มุกดาเกิด 26 กรกฎาคมพร้อมออกโรงทายใหญ่ว่าของที่อยู่ในถุงหลุยส์วิตตองนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งเมื่อเปิดกล่องออกมาเป็นสร้อยข้อมือนั่นเองจ้า แถมหนุ่มเข้มยังเลือกของชิ้นนี้ให้มุกดาเองเลยด้วย งานนี้ทำเอาฝ่ายหญิงทั้งตกใจและยิ้มแก้มแตกเลยทีเดียว